ผมจะเข้าร่วมตำรวจทหารยังไงอะ โอ้แบบนี้นี่เอง
ท่านครับเกมนี้มันเล่นยังไงอ่ะ อีฉันคุยกับรูปปั้นเหรอท่านครับฉันเป็นผู้หญิงอ่ะท่านหญิงครับมาเล่นเกมนี้ยังไงอ่ะไปเปลี่ยนเสื้อแล้วฝึกแล้วผมต้องไปฝึกที่ไหนอ่ะไปที่กองบัญชาการนายเห็นตึกตรงนั้นป่ะตึกใหญ่ๆหน่อยอ่ะ ไปตรงนั้นแล้วเลี้ยวซ้ายโอ้ขอบคุณมากครับท่าน เอาล่ะฉันจะเป็นทหารอังกฤษ โคตรใหญ่
Who are you?
นี่เธอหน้าห้องแต่งตัว เขาต้องยืนรอตรงนี้เอ้ยเตือนครั้งที่หนึ่งสีผิวไม่สมจริงฮะไปเปลี่ยนสีผิวซะงั้นจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอะสีที่มันสมจริงสมจริงหน่อยแบบนายเหรอใช่โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ก็ได้ก็ดี ไอ้ ไงก็จะฝึกนายก็ต่อเมื่อสีผิวนายเหมือนจริงอะนะนายอาจจะต้องเปลี่ยนมันโอเค
ไม่เปลี่ยนโว้ย
โอ้ยเกือบไป
ไอ้ขอแทรกไปหน่อยสิขอหน่อยก็หน่อย
โอ้ยโอ้โหแดงแป๊ดเลยเตือนครั้งที่หนึ่งแต่งกายผิดระเบียบ
จับผมใส่กุญแจมือได้ป่ะผมจะได้เปลี่ยนสีผิว
ไม่
โอเคกันแป๊บหนึ่ง
อู้รอดแล้วสิเรา เตือนครั้งที่หนึ่งสีผิวไม่สมจริงหน้าคุ้นๆหน้าเราอะโอเคครับเดี๋ยวผมไปแก้ไข เตือนครั้งที่สองสีผิวไม่สมจริงนี่ฉันบอกแกไปแล้วดิรอบนี้ของจริงเลยเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนมาให้เลยเดี๋ยวดู จะรีบไปไหน เอาติดคุกไม่ได้ โอ้กว่าจะออกมาได้เฮ้ยเอาว่าไงออกคุกมาแล้วเหรอใช่รู้ได้ไงเจ๋ง ไปให้เขารำคาญเล่นกันดีกว่าเอาไปเหรอเอาดิไปดิ
ปืนจุด2ห้อยนั้นมีประสิทธิภาพโอ้ยไข่ปากกระโดดเนี่ย
เอาละนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนบลาบลาบลา กูไปแหละ บลาบลาบลา ออกไป โอ้เกือบตายไม่ตายได้ยังไงเนี่ยทำแบบนี้สิเจ๋งเราไปเอาชุดเจ้าหน้าที่มาใส่ดีกว่า อ่าฮะชุดนี้แหละใส่เลยไอ้ชุดนี้มันห้ามใส่แต่ก็น่ารองเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฉันคือนายพลแล้ว ถ้าได้เห็นชุดนี้มันต้องทำความเคารพอย่างแน่นอนเร็วๆเข้ามาเร็วโอเคเฮ้ยใครยิง ว้าช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ย
<laughs>
โอ้
เฮ้ยตะกี้ใครตัดหน้าวะ
เตือนครั้งที่หนึ่งนะไอ้มันฝรั่งไปถอดเสื้อโอเค แรกก็ออกไปจากสนามด้วย เฮ้ยจะไปไหนกลับมาเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเตือนครั้งที่สองไอ้มันฝรั่งจะไปไหนเปลี่ยนเสื้อตรงนี้เลย เอาเฮ้ยวอหนึ่งเรียกวอสองมีมันฝรั่งกำลังหนีการจับกุมไอ้มันฝรั่งกลับมาเปลี่ยนเสื้อ
รับทราบแล้วว2กำลังขับมอเตอร์ไซค์ตามไป
อะไรวะเนี่ย นายอยากจะรู้ความลับไหมล่ะ ความลับอะไรอ่ะอยากละกันมานี่สิตามมา เอาล่ะก่อนที่ฉันจะบอกนี่มันไม่ได้ทำให้ อึดอัดมันก็แค่ความลับโอเคว่ามาเดาสิว่าอะไรอยู่ในกางเกงฉัน
Oh hell!
BMT หูตึงหรือเปล่าทหาร BMT อะไรคือ BMT ฝึกขั้นพื้นฐานมาสิ ออกไปการฝึกตรงนี้ได้ล็อกแล้วเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวฉันจะส่งไปหาทวดแกยินดีต้อนรับเข้าสู่การฝึกขั้นพื้นฐานฉันคือผู้คุมการฝึกเครดิต 81แกจะเรียกฉันว่า staff และก็ staff เท่านั้นการขออนุญาตพูดมีผลนะบัด now เข้าใจไหม
ครับท่าน
ครับท่าน Captain staff โว้ยเรียกเขาว่า staff
ครับ staff
ดีมากสเตฟเฮ้ย staff สวัสดีฉันคือผู้คุมการฝึกเหมือนกันนายจะเรียกฉันว่า Junior Direct Staff เท่านั้นเข้าใจ
ครับ Junior Direct Staff
ครับ Junior Direct Staff ครับ staff ไม่ฉันคือ Junior Direct Staff คนที่ยืนหัวโดเนี่ย staff ครับ JD ไม่นี่ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอได้ยินครับท่าน โอ้ยพระเจ้ามันก็ไม่ได้ยากนะนายจะใช้คำว่าท่านก็ต่อเมื่อเจอคนยศพันโทขึ้นไปเอาละเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่ากองซ้ายหัน ต่อแถว พวกนายรู้จักกฎในการเดินขบวนเปล่ากฎในการเดินขบวนห้ามวิ่งห้ามดมคอ ห้ามพูดห้ามตัดหน้าห้ามผลักแค่นั้นแหละโอเคมาเริ่มกันเลยเตรียมตัวเดินหน้า ฉันได้บอกให้แกเข้าไปเรียงก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนห้องเรียนก็ต้องมีกฎว่าแกจะไม่ได้ลุกออกจากเก้าอี้ก็ต่อเมื่อฉันบอกการขออนุญาตพูดมีผลแล้วถ้าแก AFK แกจะถูกดีดออกจากการฝึกจดโน้ตเอาไว้ด้วยว่าท้ายคาบจะมีสอบ
What?
โอเคเข้าไปกัน ไอ้อยู่ปะเนี่ยเอาล่ะดูบน powerpoint ดิแล้วก็จดซะ เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเอาล่ะนักเรียนทุกคนปีใครอยากจะหลับบ้างจะหลับไป10 รอบแล้วไอ้ยืนทำไรผมแค่จะมาซ้อมบทสุดโอ้บทสุดอ้าวทำแบบนี้อีกรอบเดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกันเอาล่ะทุกคนต่อไปจะเป็นการสอบฉันจะถามคำถามและพวกนายก็กระซิบมาหาฉันแล้วก็ส่งคำตอบมายศอะไรมาหลังจาก10 โทยศอะไรวะ เฮ้ยแกล้งพูดไม่รู้เรื่อง พูด3ตัวอักษรแรกมาสิไอ้โอ้โห5 4 3 2เรกครับต่อไปตะกี้ตอบมัว STS หมายถึงอะไร Physical Training เหรอมันคืออะไร ขออนุญาตเข้าร่วมครับอนุญาตไปเข้าไปอันนี้คือฝึกอะไรอ่ะ
การฝึกแบบกายภาพ
นายรู้เปล่าว่ามันหมายถึงอะไร
ส่วนใหญ่พวกนายจะเจ็บตัวหน่อยแต่กับฉันสนุกมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การฝึกแบบกายภาพและแกจะเรียกฉันว่า staff อย่างเดียวเข้าใจไหม
รับทราบค่ะ staff
รับทราบ
ครับสเตฟ
ครับ staff ทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมว่ากระโดดตบคืออะไรจัดไป80รอบปฏิบัติ1 2 10ฉันมั่นใจนะว่าแกจะต้องเริ่มจาก1
1 2 3 4 10 25 80เสร็จแล้วครับ
ทุกคนรู้กฎของการฝึกหรือยัง
แค่ staff
ครับ staff
yes
เอาไหม
ครับ staff
กองซ้ายหัน
Nice.
เดินหน้าระวังไป ทุกคนรู้กฎของออบบี้ไหมครับ
แค่ staff
น่ารักจริงๆเอาล่ะกระโดดเข้าเส้นชัยเกมมีเวลา90วินาทีไป
Nope. Nope. Nope.
เฮ้ย
Nope.
ไอ
Nope. Nope. Nope.
โอ้โหขึ้นกันไปได้ยังไงอะ
เอาล่ะพอแล้วไปเข้าแถว
ไอ้ตรงนี้มีคนตาย
เอ้ยมีคนตายนักเรียนถอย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  โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
นี่เขาทำบ้าอะไรเนี่ยเลิกเล่นน้ำเลยโอ้เฮ้ยจะลงไปทำไม
อะไรอยู่นิ่งๆอย่าขยับยืดมือยืดมือ
อ๋อ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะ
ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างและไม่ค่อยลงคลิปนะครับผมขออภัยด้วยครับโอเคแต่ก่อนจากกันไปก็ต้องมีคำถามก่อนแรกคำถามคือถ้าคุณมาฝึกที่ค่ายนี้คุณจะทำอย่างไร นะและสำหรับวันนี้เกม Roblox Map Sandhurst Military ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย